ต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเป็นสมการใหม่ครบ 3 ตัวบน 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ส่วนครบ 2 ตัวล่างนะถ้าใครจะดำเนินการต่อก็ไปที่ สูตรเก่าได้เลยซึ่งสูตรเก่าดิฉันยังไม่ได้ลงให้นะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าดีแต่ว่าล่างเขาออกเบิ้ลไงมันเลยเหมือนกับว่าสมการครบ 2 ตัวล่างที่มามันไม่สวยงามแต่เราก็จะไม่ปรับใหม่ก็จะยังคงใช้สูตรเดิมอยู่นะคะส่วนบนและล่างในแผนกของปักหลักนะคะมาแค่อย่างละหลักเอง ดังนั้นน่ะ ก็เลยต้องแยกคลิปวิดีโอในการคำนวณให้นะคะมาเราจะมาเริ่มกันที่ สูตรสมการของครบ 3 ตัวบนใหม่ก่อน 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 สูตรนี้นะคะโดยดิฉันใช้ตำแหน่งของหลัก หน่วยบน 3 ครั้งหรือหน่วยบนคูณ 3 เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก3บวก2บวก1ดังนี้ ดังนั้น 4 3 12 12 จึงวาง 2 ตัวแรก 2 3 4 5 5บวก3ได้ 8 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 0บวก1ได้ 1 ทีนี้เรามาดูว่า รัฐบาลไทยงวดต่อมาออกอะไร8 5 2 และ 50 8 5 2 และ 50 มี 8 มี 5 มี 2 แล้วก็ 10 หน่วยล่างมี 50 แถบมาด้วยต่อไปหลักหน่วยบนคูณ 3 นะ 3 2 6 6 7 8 9 9บวก3ได้ 12 ใส่ 2 2บวก2ได้ 4 4บวก1ได้ 5 นะคะ อ่ะ เหมือนฝนตก ใช่หรือเปล่า ออก 8 6 5 8 6 5 และ 63 8 6 5 และ 63 มี 8 มี 6 มี 5 นะคะ ครบ 3 ตัวบนยังไม่ชินคุณผู้ชม ดิฉัน คิดถึงบ้านตัวเอง5 3 15 15 ใส่ 5 เดิน 5 ไป 6 7 8 นะ8บวก3เป็น 11 ใส่ 1 1บวก2ได้ 3 3บวก1ได้ 4 นะเหมือนที่ดิฉันเคยบอกอะว่า มันจะมีแบบว่าคนที่เขาอยู่ศูนย์อพยพอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันถึงบอกว่าคนเราอะ อยู่ที่ไหนมันไม่สุขใจเหมือนอยู่บ้านของตัวเองหรอก นะเพราะฉะนั้นอะ เหมือนตัวเองอะคือเราเคยชินกับเตียงนอนของเราเราชินกับการอยู่ของเราเราชินกับกิจวัตรประจำวันของเราเราจะทำอะไรก็ได้ไง นะคงจะตีลังกาถ่างขา นะตีลังกาถ่างขาปิ้นจลินซ้ายปิ้นจลินขวา ลูกนอนตื่นสายจะได้ก็ได้นะเจ้า อยู่บ้านตัวเก่านะอาแข่งอาขาก็ได้ อันนี้พูดให้ตลกออก356 356และ31นะคะก็มี3หลักร้อย5มาหลักสิบและ6มาหลักหน่วยนะ ของจริงเขาก็ว่า มันก็เหมือนบ้านของตัวเองนั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมบ้านสามีก็เหมือนบ้านของตนนั่นแหละนะ ต่อให้จะจดทะเบียนอะไรกันก็ตาม มันก็ยังไงไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมในความรู้สึกของดิฉันนะเราอยู่ที่ไหนมานานมันก็มีความรู้สึกผูกพันมากกว่าเหมือนตอนที่ดิฉันย้ายจากบ้านของตัวเอง จากบ้านอีกหลังหนึ่งอะนะ ที่ตัดสินใจเปลี่ยนสลับกันอะ แล้วก็เอาปล่อยให้เช่าใช่ไหมทีนี้มาย้ายอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งอะ โอ้ดิฉันนอนไม่หลับประมาณ10 กว่าวันน่ะ เป็นเครียดว่า โอ้ เราไม่อยากที่จะคือเราผูกพันแล้วตัวเองอ่ะในตัวของดิฉันน่ะดิฉันมีความเชื่อด้วยไง ความเชื่อดักดานไง แต่ไม่รู้นะ ดิฉันเชื่อว่าณที่ตรงนั้นน่ะ มันเขามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ปกป้องและดูแลดิฉันอยู่ เหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังหลายๆครั้งอะว่า มีที่แบบว่าดิฉันอ้วกต่อหน้าพระพุทธรูปมีที่ดิฉันอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะมันจึงผูกพันพอความผูกพันมันเกิดขึ้นใช่ไหม มันก็เป็นการนอนไม่หลับแล้วไม่อยากเปลี่ยน แต่มันจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะเราจะเอา ที่ใหญ่ให้คนอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องย้าย ก่อนวันหนึ่งดิฉันเล่าก่อนนะก่อนวันหนึ่งนะคุณผู้ชม ที่ดิฉันย้ายจากบ้านหลังนั้นอะ คือดิฉันเครียดดิฉันแล้วก็เลยดิฉันนอนดึก แต่ไม่ได้เครียดเกี่ยวกับชีวิตเรื่องอะไรนะคือเครียดเรื่องที่ว่าย้ายเนี่ย ดิฉันไม่ได้อยากจากตรงนั้นไง แต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันมีหลายเหตุผลปัจจัยทีนี้ เขาก็เลยบอก ดิฉันตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมา สามีดิฉันก็ไม่อยู่ ลูกดิฉันก็ไปโรงเรียนเนาะดิฉันอันนี้ดิฉันเล่าให้ฟังนะ เป็นเล่านิทานของอีแคท ก็ตื่นมาเนาะเขาก็มีเสียงใครไม่รู้นะ อันนี้คือเรื่องเล่านะในนิทานเรื่องนั้นนะ มีเสียงของใครไม่รู้พูดออกเป็นภาษาเหนือว่า พูดออกเป็นภาษาเหนือนะเป็นเสียงผู้ชายด้วยนะ บอกว่า อะไรที่มัน อันนี้แปลเป็นไทยให้ อะไรที่มันเป็นของเราอ่ะ มันก็เป็นของเราเหมือนเดิม นะ ก็จึงเข้าใจว่า อ๋อ ถึงแม้ว่าเราจะย้ายไป มันก็ยังเป็นของเราเหมือนเดิม แต่เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นในความรู้สึก ในความรู้สึกคือเราผูกพันกับสถานที่ แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เขาอยู่ตรงนี้ เราอยากจะให้สิ่งที่คอยปกป้องเราอะ ที่เหมือนกับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยู่เป็นเพื่อนเรามา เราอยากให้เขาไปกับเราด้วย <laughs> อันนี้คือเรื่องว่นเวอร์มากนะ อันนี้นิทานนะ หลักหน่วยบนคูณ3 3 6 18 8 9 0 1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7อ่ะ รัฐบาลไทยงวดต่อมาออก6 4 6 แล้วก็58ออกหามนะคะ ต่อไปหลักหน่วยบนคูณ3 3 6 18 ใส่8เดินหน้าไป9 0 1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7ได้ผลลัพธ์คล้ายๆกัน เพราะว่าหลักหน่วย บนเหมือนกัน ออกอะไรงวดที่แล้ว9 7 8ละ7 7เพราะฉะนั้นมี9มี8มี7นะคะครบ3ตัวบน แล้วก็มาล่างด้วย ทีนี้ ต่อไป16ตุลาคมอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ หลักหน่วยบนคูณ3 3 8 24นะ4เดินหน้าไป5 6 7นะ7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3ทีนี้เราทบทวนใหม่นะ3 8 24ใส่4เดินหน้าไป3จังหวะ5 6 7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3นะคะ เดี๋ยวเล่าต่ออ่ะแล้วทำไมกูย้ายไปตรงนู้นแล้วอาจารย์ย้ายไปต่างจังหวัด คือ มันมีภาระหน้าที่เนาะคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้อยากที่จะย้ายอะไรหรอกนะ บางทีอ่ะบางเรื่องเราไม่อยากจะเล่า เพราะว่ามันเหมือนกับนิยาย รู้จักนิยายน้ำเน่าไหม <laughs> นะ มันจะจังสั่นละสูนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ ว่ากันไปนะเราวกกลับมาที่เรื่องของสูตรเราดีกว่าก่อนที่ดิฉันจะจบสูตรนี้ไปนะฝากไว้ขึ้นค่ำคืนนี้นะทบทวนนะเราใช้หลักหน่วยบนคูณ3นะคะเท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก3บวก2บวก1นะคะ capture ขอบพระคุณทุกท่านนะที่มารับชมรับฟังขอฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าเหมือนกับเพลงเพลงหนึ่งที่ฉันชอบมากเลย เราก็แค่ผ่านมาเจอกันนะ แล้วก็ ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะร้องเนื้อเพลงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะ keep แค่ memory ไว้นะ อะไรจะเก็บไว้ได้ไม่ได้ก็เรื่องของมัน เราก็เก็บไว้แค่ความทรงจำที่ดีนะคะ เพราะอะไรที่มันแย่เก็บไว้ก็รกสมองรกประสาท เพราะฉะนั้นนะ ถ้ามันไม่มีเรื่องดีเลย ก็อย่าไปเก็บ อย่าไปจำ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ